สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคือเก่านะคะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดผัดหมี่สีชมพูกินกับตำส้มตำของเฮานะคะ นี่ค่ะ เฮาก็หลังจากที่เฮาทอดไข่แล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาหอมเจียวของเฮาไปผัด หรือว่าเจียวกับน้ำมันให้เฮาเพื่อเกิดความหอมเลยค่ะ นี่นะคะ เฮาก็สิเจียวเจียวไปให้เกิดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาสิเปลี่ยนสีนะคะพี่น้อง หลังจากที่หอมเจียวของเราได้ที่แล้ว เราก็ปรุงรสด้วยซอสหอย 2 ช้อนค่ะ คนๆๆให้มันเข้ากันจักหน่อยค่ะ เติมด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดีใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ น้ำตาลทรายของเราใส่ประมาณ 2 ช้อนค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือว่าผู้ใดมักหวานหลายหวานน้อย สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ ซอสของเราก็สิออกมาประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง นี่นะ เราก็สิปรุงได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นพี่น้อง ซอสเย็นตาโฟของเราใส่ลงไปทีหลังนะคะ จากนั้นคนๆซอสให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยค่ะ มักรสชาติใดสามารถชิมได้ตามนะคะ สามารถแก้ได้ตอนนี้เลยค่ะ ผู้ใดมักหวาน ผู้ใดมักเปรี้ยวนะคะ เติมตอนนี้เลยค่ะ หลังจากที่ซอสของเราได้ที่แล้วค่ะ เราก็นำเส้นหมี่ไวๆของเราที่เราแช่ไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ลงมาผัดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สิค่อยผัดให้เพื่อให้น้ำซอสเราซึมเข้าเส้นของเรานะคะ คลึงๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เพื่อให้เขาแห้งได้ที่นะคะ ได้ที่แล้วใส่หอมลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ใบหอมลงไปแล้วก็ไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันจักหน่อยค่ะบัดนี้ หน้าตาสีสันผัดหมี่สีชมพูของเราก็สิได้ออกหน้าตามาประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติแซ่บแน่นอนนะคะ มาพี่น้อง เรียบร้อย พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ผัดหมี่สีชมพูของเรานะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะพี่น้อง พร้อมกินกับส้มตำนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า